สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับห้องเรียนครูแม้วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูแม้วจะให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา ไปฟังกันเลยนะคะ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรก เป็นวันที่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นองค์พระรัตนตรัย การปฏิบัติตนในวันอาสาฬหบูชา ได้แก่การตักบาตร ทำบุญ สวดมนต์ ไหว้พระ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันความสำคัญของวันอาสาฬหบูชาไปแล้ว อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันนะคะ แล้วอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย